วันนี้ครับเราอยู่กับชุดน้ำราคาประหยัดจากทาง Corsair ครับผมบอกจริงๆครับว่ามันคือชุดน้ำราคาประหยัดจริงๆครับมันคือชุดน้ำราคาประหยัดจากทาง Corsair สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับชุดน้ำจากทาง Corsair นะครับในรุ่น nautilus นะครับหรือว่าถ้าผมอ่านออกเสียงผิดเนี่ยกราบขออภัยด้วยแต่ความหมายในคำแปลของเขาก็คือหอยโข่งนั่นเองนะครับมันเป็นชุดน้ำหอยโข่ง <laughs> กล้าตั้งชื่อเนาะซึ่งตัวนี้ครับมันเป็นชุดน้ำสามตอนสามหกศูนย์ก็คือชุดน้ำสิบสองเซนที่ติดตั้งพัดลมได้สามตัวนะครับแล้วเป็นซีรีส์ RS ARGB ถามว่าชุดน้ำตัวนี้ทำไมราคามันถูกหรอมันถูกขนาดไหนถ้าสมมุติลองย้อนเท้าความกันไปนะครับชุดน้ำของทาง Corsair เนี่ยที่มันเป็นแบบสามตอนนะครับราคาก็จะอยู่ในช่วง เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับก็เป็นราคาปกติที่หาซื้อกันได้นะซึ่งในส่วนตัวผมอะชุดน้ำราคาแบบเป็นหมื่นอะผมรู้สึกว่าเสียดายตังค์มันแพงเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับชุดน้ำมันก็คือชุดน้ำที่เอาไว้ระบายความร้อนนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ใส่ฟีเจอร์ฟังก์ชันลูกเล่นหน้าจออะไรต่างๆออกมาเยอะแยะแต่ชุดน้ำตัวนี้ครับพอมันเป็น ARGB เขาจะไม่ได้มีตัวแอป control อย่างเช่นตัว ไอ ซี ยู อี นะครับเขาจะเป็นการ control ไฟ RGB ผ่านตัวเมนบอร์ดเลยก็คือจะเป็นแบบสาม pin นะครับเสียบเข้าไปที่ลงเมนบอร์ดแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ของตัวเมนบอร์ดในการปรับแต่งตั้งค่าไฟตัวนี้ก็จะลดในส่วนของตัวค่ากล่อง controller ออกไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มน้ำหน้าจอนะครับจะไม่ได้มีหน้าจอ แอล ซี ดี อะไรพิเศษแล้วก็จะเป็นแค่ไฟ RGB ราคาก็เลยประหยัดนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ชุดน้ำจีนมาแรงมากชุดน้ำสามตอน สองพัน นิดๆก็มีนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่สบายใจกลัวน้ำรั่วน้ำหยดใส่การ์ดจอเสียหายพอเป็นแบรนด์ Corsair ดูน่าเชื่อถือมากกว่าดูการรับประกันหลังการขายเนี่ยดูดีกว่านะครับอันเนี้ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยราคาถือว่าดีมากรอบนี้ทาง Corsair ออกมาเจาะกลุ่มตลาดพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูกันนิดนึงแล้วกันการปรับแต่งไฟเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยนะครับว่ารองรับพวก Mystic Light นะครับพวก Chrome Sync ASRock อะไรต่างๆก็สามารถใช้เมนบอร์ดในการ sync ไฟได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆนะเขาบอกว่าชุดน้ำตัวนี้เนี่ยมีความเงียบนะครับผมสามารถปรับตั้งค่ารอบได้นะครับและก็มีในส่วนของตัวไฟนะครับ ARGB ที่มาจากพัดลมตัว RS หนึ่งสองศูนย์นะครับแล้วก็ Design Fan Connect นะครับที่สามารถต่อพ่วงกันได้ในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยปรับตั้งค่าแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ได้นะแล้วก็ใช้ฟังก์ชันตัว with zero อาร์ พี เอ็ม ก็คือพัดลมไม่หมุนทำให้เสียงรบกวนเนี่ยค่อนข้างต่ำได้นะครับแล้วก็รองรับไม่ว่าจะเป็น Socket แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ เอ็ม ห้า เอ เอ็ม สี่ รองรับได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสเปคที่เขียนเอาไว้นะครับอ่าก็บอกประมาณนี้ซึ่งตัวนี้เรามาดูชุดน้ำจริงกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวชุดน้ำจริงของเขานะครับตัวชุดน้ำนะครับก็ยังคงให้ความพรีเมียมนะครับตามแบบฉบับของทาง Corsair อยู่เหมือนเดิมก็คือเนี่ยดูดิยังคงให้ฟินที่ถี่แต่ว่าถ้าสมมติลองดูผ่านกล้องเราเห็นว่ามันยังสามารถส่องทะลุออกไปทางด้านหลังได้ตัวฟินเรียงสวยงามนะครับความหนาของหม้อน้ำก็จะเป็นไซส์มาตรฐานที่ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางนะครับก็ถือว่าแค่นี้ระบายความร้อนดับความร้อนได้นะครับตัวสายถักตัวนี้ก็ยังคงให้สายยางที่หุ้มสายถักมาไม่ใช่ว่าเขาตัดออกไปนะครับอะไรที่มันต้องเป็นเรื่องของความ Durable ความทนทาน ความอะไรพวกนี้ยังคงใส่มาให้จัดเต็ม แต่ว่าเขาจะลดในเรื่องของฟังก์ชันความสวยงามออกไปนั่นเองนะครับอ่ะตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้เขาจะมีโลโก้ Corsair ซึ่งเราสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับทั้งหมด สี่ ทิศนะครับ คุณอยากจะให้มันไปทิศนี้ ทิศหงาย ทิศคว่ำทิศนอน ทิศเฉียง คุณสามารถปรับได้หมดเลย เพราะว่าการติดตั้ง ซี พี ยู กับเมนบอร์ดแต่ละตัว หรือว่าบางเคสเนี่ยโลโก้มันอาจจะตีลังกาได้ ตัวนี้เขาก็ทำโลโก้ให้มันเป็นแบบเหมือนกับ rotate ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หน้าสัมผัสเป็นตัวทองแดง ซึ่งเดิมๆโรงงานเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวซิลิโคนทามาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมีการ test ทดสอบไปเรียบร้อยแล้ว ผมเลยเช็ดทิ้งไปนะครับ ก็ตัวหน้าสัมผัสค่อนข้างเงาใช้ได้นะครับ เต็ม สิบ นี่ผมให้ เก้า เก้าจุดห้า เลยเพราะว่าค่อนข้างเรียบแทบจะสะท้อนเลยนะ ถ้าสมมติปัดเงาอีกนิดนึงก็กลายเป็นกระจกแล้ว ความเรียบนี่ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ในเรื่องของขายึดตัว Corsair ตัวนี้ครับเขาทำมาเป็นขาที่แบบ slide lock นะครับ ตัวนี้เป็น Intel จะติด default เดิมๆมา ถ้าสมมติอยากใช้ เอ เอ็ม ดี คุณแค่สไลด์ออกนะครับ แล้วเอาตัวชุดขายึดของตัว เอ เอ็ม ดี สไลด์กลับเข้าไปอย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วคุณก็ยึดเข้ากับชุดน็อตตัว backplate เดิมของทาง เอ เอ็ม ดี ได้เลย โดยวันนี้เซตที่ผมจะทดสอบเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี พี ยู รุ่นท็อปเลยนะครับ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูประสิทธิภาพกันว่า ชุดน้ำตัวนี้มันจะเอาอยู่ไหมราคาแค่ สามพัน กว่าบาทจากทาง Corsair นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพัดลมกันนิดนึงละกันนะครับก็ตัวพัดลมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาจะมาเป็นแบบพัดลม พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับที่สามารถปรับรอบ control รอบได้ แต่ว่าความเจ๋งคือมันสามารถทำ Zero อาร์ พี เอ็ม ได้ก็คือถ้า ซี พี ยู มันไม่ร้อนพัดลมหยุดหมุนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ max รอบสูงสุดนะครับได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย รอบ แน่นอนพัดลมชุดน้ำเนี่ยถ้าเกิน หนึ่งพันแปดร้อย รอบไปเนี่ยถือว่าเย็นแล้วนะครับถ้าสมมติได้สัก สองพัน สองพันหนึ่งร้อย นี่ถือว่าโคตรเย็นเลยใครที่แบบว่าอยากจะ test โหดๆปรับ full speed พัดลมตัวนี้ก็รองรับนะครับในการปรับแต่งก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งในส่วนของตัวพัดลมทั้งหมด สาม ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเข้าเซตนี้นะครับกับตัว Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ซี พี ยู รุ่นท็อปสุดของทาง เอ เอ็ม ดี ถ้าเอาอยู่ผมบอกได้เลยครับว่าชุดน้ำตัวนี้เล่นกับ ซี พี ยู ตัวไหนก็ได้สบายๆ เพราะว่า Intel Core Ultra ไนน์ มันก็ไม่ได้ร้อนหนีห่างไปจากตัวนี้สักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าไปดูรีวิวเต็มๆกันครับ ไป ตอนนี้นะครับเราประกอบลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเซตที่เราใช้งานเนี่ยก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแรงที่สุดของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็เป็นตัว Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ตัวฝาโลโก้ Corsair นี้ก็มันสามารถถอดได้อยู่แล้ว อันนี้ผมติดให้มันหันมาทางฝั่งแรมนะครับ เราสามารถหันไปทางฝั่งนู้นฝั่งนี้ อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะติดตั้งให้สายยางไปทางทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลม อันนี้เรายังคงเปิดแบบระบบ auto นะครับ เราเห็นว่ามันหมุนเอื่อยๆเรื่อยๆไปเนาะ อันนี้เราสามารถปรับผ่านในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ ไอ ซี ยู อี ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว BIOS ก็ได้ว่าเราอยากจะให้มันแรง full speed หรืออะไรยังไงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวตอนที่เรา test เนี่ยเราจะปรับให้มันเป็นแบบ full speed ละกันนะครับ แล้วก็ในส่วนสายยางยังสามารถบิดอะไรต่างๆ ได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูครับว่า มันเย็นแค่ไหนมาดูกัน ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองทดสอบตั้งแต่การใช้งานเบาๆ ไปจนถึง heavy ดูนะครับว่าชุดน้ำตัวนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยผมเปิดออกมาเครื่อง auto เพิ่งบูตขึ้น Windows เสร็จนะครับ อุณหภูมิ max สุดตอนนี้มัน detect ได้ที่ หกสิบหก องศานะครับ แล้วก็ min ต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ องศา ซึ่ง ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันมักจะแบบอุณหภูมิต่ำสุดมันไม่ค่อยได้เย็นมากมายอยู่แล้ว แต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดมันจะไม่ได้ร้อนเวอร์นะครับ ก็ลองดูว่า ซี พี ยู ตัวท็อปกับชุดน้ำตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ความร้อนผมคิดว่าน่าจะสบายๆครับ โหลดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย วัตต์ ที ที พี หกสิบหก องศาครับ นี่คือ max สุดที่ ซี พี ยู ตัวนี้ทำออกมา แต่ว่าตัวโปรแกรม ซี พี ยู Z เนี่ยมันยังโหลดไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองอีกโปรแกรมหนึ่งกับตัว Cinebench กันดีกว่าว่าเฮ้ยความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นไปขนาดไหนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมจะลอง run FurMark นะครับ เหมือนกับการจำลองว่าถ้าเราเอาคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไป render วิดีโอความร้อนมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยสองร้อย วัตต์ สบายๆ ชิวๆครับ หกสิบสาม องศา โอ้โห ถือว่าเย็นเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าชุดน้ำ Corsair ตัวนี้เอา ซี พี ยู ตัวท็อปอยู่แบบไม่ถึง เจ็ดสิบ องศาครับ สบายๆ นี่ ก็ยังคง หกสาม หกสี่ อยู่แค่นี้นะครับ คะแนนออกมา สามหมื่นแปดพัน ก็ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตัว ซี พี ยู Burn ในการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดกันเลยนะครับ แล้วก็ให้มัน run ทั้งหมด สามสิบสอง thread ไปครับ กด start แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะร้อนสักแค่ไหนตรงนี้ผมขอปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาทีเลยแล้วกัน ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูว่าความร้อนการใช้งานโหลดแบบยาวๆ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด นะครับ ความร้อน หกสิบเจ็ด องศา เราจะลองจำลองเหมือนการใช้งานจริง สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
A few minutes later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีเรียบร้อยนี่ สามสิบเอ็ด พอดีเป๊ะนะครับ ความร้อนเนี่ยที่เรา test กันเบาๆมาอยู่ประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ด อันนี้พอผมลอง test แบบลากยาว สิบ นาทีนะครับ ความร้อนอยู่แค่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า องศา ไม่เกินนี้เลยนะครับ อุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศา ดังนั้นหมายความว่าชุดน้ำสามตอนตัวนี้เอาตัว Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อยู่ได้แบบสบายๆ ทีนี้แน่นอนคนที่ใช้ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็อยากจะเปิดพวกฟังก์ชัน พี บี โอ ที่เพิ่มประสิทธิภาพกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเปิด พี บี โอ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าชุดน้ำตัวนี้กับ พี บี โอ จะเอาอยู่หรือเปล่าไปดูกันครับป่ะโอเคครับ ตอนนี้เราปรับตั้งค่าเปิดเจ้า พี บี โอ ของ ซี พี ยู ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีการ boost ความเร็ว ซี พี ยู ขึ้นมาแบบสูงสุดขีดได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ power ตัวนี้มันล็อกไปที่ สองร้อย วัตต์ ตอนนี้มันจะโดนปลดล็อกแล้วนะครับ ก็ไปที่ สามร้อย วัตต์ แต่ว่าผมจะ limit อุณหภูมินะครับของตัว ซี พี ยู ให้ไม่เกิน เก้าสิบ องศาไว้ที่ตัว BIOS ถ้าเกิดมันจะต้องเกิน เก้าสิบ องศาปุ๊บ มันจะลดความเร็วลงมาทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ปรับ auto นะครับ แล้วใช้ชุดน้ำตัวนี้ เราจะเห็นว่าคะแนน Multi Core เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าหลังจากที่ผมเปิด พี บี โอ ไปปุ๊บ แล้วใช้ประสิทธิภาพของชุดน้ำตัวนี้นะครับ มันจะดับร้อนตัว ซี พี ยู ตัวนี้ แล้วรีดประสิทธิภาพความแรงไปได้ขนาดไหนนะครับ ก็อย่างแรกเลย อัตราการกินไฟ เห็นเลยนะครับว่าจาก สองร้อย วัตต์กลายเป็น สามร้อยห้า วัตต์ อุณหภูมิจาก หกสิบหก กลายเป็น เก้าสิบ องศา ซึ่งผม limit เอาไว้ในส่วนตัว BIOS แล้วว่าให้มันร้อนได้สูงสุดเท่านี้นะครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาครับ มันคุ้มค่ามากๆครับ กับการที่คุณลงทุนกับชุดน้ำจาก ซี พี ยู ตัวนี้คะแนนแค่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ แต่พอคุณเปิด พี บี โอ ครับ แล้วคุณมีชุดน้ำที่ดีที่มันคุมความร้อนได้ตาม limit ของ BIOS ที่ตั้งล็อกไว้นะครับ สามหมื่นแปดพัน กลายเป็น สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย หรือตีไปว่า สี่หมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าคะแนนเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดพัน อันนี้ถือว่าแรงมากนะ ซึ่งถ้าสมมติชุดน้ำมันยังคุมได้ดีมากกว่านี้อีก คะแนนตัวนี้ก็อาจจะ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน กับอุณหภูมิที่ไม่เกิน เก้าสิบ องศา เพราะว่าผม set limit ในส่วนของตัว BIOS ไว้ให้ไม่เกิน เก้าสิบ นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติคุณใช้ชุดน้ำสองตอน มันก็ยังคงร้อน เก้าสิบ องศาเท่าเดิม แต่ว่าคะแนนอาจจะเหลืออยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับ ยิ่งชุดน้ำเย็นเท่าไหร่ คุณจะได้คะแนนตัว multi-core ที่สูงมากขึ้นเท่านั้นสำหรับฟังก์ชัน พี บี โอ ดังนั้นการลงทุนชุดน้ำหนึ่งตัวถือว่าคุ้มค่าครับ ก็เห็นกันไปแล้วนะครับกับประสิทธิภาพของเจ้าตัวชุดน้ำ Corsair Nautilus ตัวนี้นะครับที่มันแปลว่าหอยโข่งนะครับผมก็ถือว่านานๆทีนานๆที Corsair จะยอมออกรุ่นราคาถูกรุ่นราคาประหยัดออกมานะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะตัวนี้ราคาไม่ถึง สี่พัน บาทขายอยู่แค่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ถือว่าราคาค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับแบรนด์ Corsair นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเป็นชุดน้ำ Corsair เนี่ยแล้วยิ่งเป็น สาม ตอนเนี่ยเราจะไม่เห็นชุดน้ำราคาต่ำกว่า หก เจ็ด แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาตัดรายละเอียดบางอย่างออกไปอย่างเช่น พัดลมก็เป็นรุ่นกลางๆธรรมดานะครับในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัดในส่วนของตัวหน้าจอ display ออกไปให้มันเป็นแค่ไฟ อาร์ จี บี ปกติ แล้วก็ตัวสายยางยังคงให้ในส่วนของตัวสายถักมา ก็ถือว่าเป็นชุดน้ำที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยชุดน้ำมันก็คือชุดน้ำเอาไว้ระบายความร้อน จะซื้อชุดน้ำราคาเป็นหมื่นเนี่ยเอาตังไปลง ซี พี ยู ดีกว่าไหมเออหลายคนก็อาจจะคิดอย่างนี้อย่างส่วนตัวผมเนี่ยชุดน้ำราคาเป็นหมื่นผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะครับแต่พอราคาประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้รับออกมาเนี่ยโหเปิด พี บี โอ นี่สบายๆคุมอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ยังคงได้คะแนนที่สูงอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานแบบเดิมๆ หกสิบหก องศา ก็ยังเอาอยู่ได้แบบสบายนะครับยิ่งถ้าสมมติคุณไปใช้งานกับตัว Core Ultra ไนน์นะครับหรือว่าจะเป็น Ryzen ตัว เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี หรือว่า เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี เนี่ยชุดน้ำตัวนี้เอาอยู่ได้แน่นอนแล้วก็ราคาค่อนข้างจับต้องได้ใครที่แบบว่าอยากได้ของ inter brand ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนต้องการ Quality ต้องการคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันหลังการขายว่าเฮ้ยแบรนด์มันจะไม่ปิดตัวหนีบินกลับไปประเทศจีนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็ลองดูและลองตัดสินใจกันดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมโนเอ็กซ์ซี ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าจะมีอะไรเจ๋งๆมารีวิวอีกรอติดตามกันครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ